เพื่อนๆคะโอ้ยนี่อะไรคะเนี่ย นี่ไม่ใช่ตั้งใจทำนะคะ อันนี้ซื้อไข่มาแล้วไข่แตกค่ะ ตั้ง9ตั้ง10ฟองค่ะเพื่อนๆ โอ้ยทำยังไงล่ะทีเนี้ย โอ้ยตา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 ยตั้ง10ฟองค่ะ โอ้จะทำฮอร์โมนไข่ลดนะบอนสีก็เยอะเกิน โอ้ยครูสงจะทำยังไงเนาะบัดเนี่ย9ฟอง10ฟองค่ะเพื่อนๆ ตาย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  ฮอร์โมนไข่ฟองเดียวก็ใส่น้ำตั้ง5ลิตร อันนี้ไข่ตั้ง10ฟองนะคะเพื่อนๆ จะใส่น้ำทำฮอร์โมนไข่กี่ลิตรเนี่ย โอ้ยตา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 ย เยอะขนาดนี้ทำยังไงเนาะตรงนี้แล้วกัน ผสมน้ำสัก20ลิตร เพื่อจะ นำฮอร์โมนไข่ที่ได้9ฟอง10ฟองเนี่ย มาใช้ทีละ20ลิตรแล้วกันนะคะ แล้วก็จะไปรดบอนสีกัน ไปกันเลยค่ะ ไข่10ฟองนะคะ ที่แตกในถุงนะคะครูสงได้นำมาล้างน้ำแล้วก็ เอาน้ำผสมแล้วก็ตีไข่ แล้วก็บี้เปลือกไข่ด้วยค่ะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะนี่ค่ะ มีทั้งไข่แล้วก็เปลือกไข่นะคะ บี้ใส่กันแล้วก็ผสมน้ำเรียบร้อยแล้ว น้ำในนี้ก็ประมาณ3ลิตรค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปผสมในน้ำสัก20ลิตรสัก2ครั้งก็เท่ากับ40ลิตรนะคะ เพื่อไปเป็นส่วนผสมน้ำฮอร์โมนไข่แล้วก็นำไปรดบอนสีวันนี้ให้ทั่วทุกกระถางเลยค่ะ โอ้ฮอร์โมนไข่วันนี้ <laughs> ได้มาแบบบังเอิญนะคะ เดี๋ยวจะรดบอนสีให้ทั่วทั้งสวนเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยไข่แตกนะคะ ตั้ง10-20ฟอง นี่ได้แล้วนะคะ ได้ถังนี้ก็20ลิตร เดี๋ยวเราจะลด2ครั้งค่ะ โดยถัง20ลิตรเนี่ยเราก็จะ ตักออกให้เหลือสักประมาณ15ลิตร แล้วก็ น้ำที่อยู่ในไข่ก็ประมาณ5ลิตรนะคะ เดี๋ยวก็จะตักออกให้เหลือนี่อยู่ประมาณ15ลิตรนะคะ ตักออกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไข่ที่มีอยู่นะคะ ในหม้อ <laughs> ผสมน้ำไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอามาผสมในถังน้ำค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้ ได้น้ำฮอร์โมนไข่โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ วันนี้ ไข่10ฟอง <laughs> จะตักใส่สักครึ่งหนึ่งนะคะ 2แก้ว ประมาณ2แก้วครึ่งแล้วกัน เสร็จแล้วก็ผสมกันกับน้ำเลยค่ะ นี่เลย นี่เลยนะคะ เดี๋ยวอันที่เหลือนี้ค่อยผสมถังที่2น้ำ20ลิตรนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่อีกครั้งที่2อันนี้เอาไว้ก่อน เนื่องจากว่าครูสงค์ แขนนะคะแขนเจ็บนะคะ แขนอักเสบก็เลยยกถังไม่ได้ค่ะ ใช้ ตัก <laughs> ใช้แก้วตักเอา ไม่ใช้แขนยกถังน้ำหนักๆนะคะ ต้องดูแลตัวเองค่ะแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ดูแลตัวเองก็เวลาบาดเจ็บมาหรือเจ็บป่วยมาเราก็ไม่มีใครดูแลเราเราต้องดูแลตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ ถังที่สองนะคะถังที่สองครบ2ถังก็จะได้40ลิตรค่ะเพื่อนๆกับไข่10ฟองค่ะ น้ำฮอร์โมนไข่ได้มาแบบบังเอิญนะคะเพื่อนๆรดต้นไม้แล้วเรียบร้อยค่ะโอ้ยได้หมดทั้งสวนเลยค่ะเพื่อนๆฮอร์โมนไข่นะคะมีทั้งโปรตีนนะคะจากเนื้อไข่ไข่แดงไข่ขาวนะคะทั้งสวนเลยนะคะ โอ้โห รดได้ทั้งสวนเลยค่ะ โอ้ใบเขียวใบงามค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะไม่มีพิษมีภัยค่ะเพื่อนๆรดได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางรากทางใบนะคะฉีดพ่นได้หมดเลยค่ะบอนสีไม่มีอันตรายนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องผสมน้ำให้ได้อัตราส่วน แล้วก็ไม่ให้ ฮอร์โมนไข่เขาเข้มข้นเกินไปค่ะ บอนสีของเราก็จะปลอดภัยค่ะเพื่อนๆนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ